อันนี้ภายในเที่ยวชมป่าโกงกางนะครับ ป่าชายเลนนะครับผม ทุ่งโปรงทองนะครับ ในเขตสำนักงานเทศบาล
นี่บอกหัวใหญ่เนาะ หาเม็ดตกแห้งเม็ดตก
ตำบลปากน้ำประแสนะครับผม
น้ำ
โอ้อุดมสมบูรณ์เลยครับผม
กลาง
โกงกางต้นใหญ่มากครับ คล้ายๆอ่าวคุ้งกระเบนนะครับของจันทบุรีครับผม อันนี้ต้น โกงกาง
ใบเล็ก
ใบเล็กนะครับ ไม่ทราบว่าจะมีลิงหรือเปล่านะครับ ร่มรื่นเย็นสบายเลยครับผม